คือจะร้องทุก2 ทุ่มทุกวัน
เออแปลกมาก
ร้องเป็นเวลาเดิมนะคะแล้วก็ร้องไม่หยุดเลยเรียกกันว่าเป็นแบบเด็กเห็นผีเนาะเราก็ไม่เข้าใจหรอกจำได้ว่าตอนนั้นนะเดินไปสักพักหนึ่งอะได้ยินเสียงเปียโนเล่นเองเว้ยนะฉันตกใจมากฉันวิ่งเลยคือฉัน
จริงบ้านนี้ไม่รู้เลยอะคือกำลังวิ่งอยู่แล้วเขาก็โวยวายแล้วเขาก็บอกว่าแบบใครดึงโบเขาประมาณแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยประมาณ3ครั้งแล้วสักพักวิ่งอยู่ใช่ป่ะเขาพูดอีกรอบหนึ่งว่าใครดึงโบเขาแล้วโบนั้นหายไปเลยเว้ย
จริงเหรอ
ทั้งที่มีแค่ฉันกับเขาเข้าใจใช่ป่ะ
ขนลุกอะพี่
แล้วโบสีแดงคือหลุดหายไปเลย และแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศที่น่ากลัวและวังเวง
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องลี้ลับนั่นเองซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเนาะที่อ๋อมกับพี่ออมได้เจอมา
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจริงๆเนี่ยคือจะเป็นอ๋อมเจอมากกว่าแต่อ๋อมจะเป็นในเรื่องของแบบว่าลี้ลับในเรื่องของพวกเซนส์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเจอตรงๆปังๆเลยเนี่ยคือจะเป็นอ๋อมต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆนะคะคุณอ๋อมคุณเป็นเด็กโฮลิกใช่ไหมคะ
ใช่คือตอนเด็กๆอะแม่บอกว่าเป็นเหมือนเด็กโคลิกคือจะร้องทุก2 ทุ่มทุกวัน
เออแปลกมาก
ร้องเป็นเวลาเดิมนะคะแล้วก็ร้องไม่หยุดเลยเรียกกันว่าเป็นแบบเด็กเห็นผีเนาะเราก็ไม่เข้าใจหรอกจนมาโตขึ้นในระยะหนึ่งตอนที่ก่อนเราจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะก็ช่วงมัธยมต้นก็เป็นเรื่องแรกที่แบบ
อืม อืม เรื่องแรก
รู้สึกว่าสัมผัสได้กับอะไรที่มันแปลกๆแล้วความจริงต้องบอกทุกคนก่อนว่าอ๋อมเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากๆ
ใช่ต้องบอกก่อนว่าอ๋อมไม่สามารถนอนคนเดียวได้เพราะว่าเขาอะเจออะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กเขาเลยกลัวและกังวล
ใช่ทุกวันนี้นะคะตลอดเกือบ28 ปีก็คือยังไม่เคยนอนคนเดียวคือนอนคนเดียวน้อยมากๆนับครั้งได้
ใช่ไม่มีใครรู้แน่นอนอันนี้
เรื่องแรกที่จะเล่านะคะก็
ตื่นเต้น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันก็คือตอนที่อยู่บ้านเก่าเนี่ยเราก็จะนอนอยู่ด้วยกันเลยทั้ง6
รับชม
คน
ถูกต้องเราจะปูนอนด้วยกันทั้งบ้าน
ใช่แล้วทีเนี้ยในห้องน้ำมันก็จะมีเพียงห้องเดียวนะคะที่เราจะใช้ร่วมกันเนาะคือถ้าลองจินตนาการเนี่ยเราก็อยู่บริเวณเตียงดูทีวีกันอยู่ และถ้าเดินถัดไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีห้องแต่งตัวของแม่แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่เต็มตัวอยู่บานหนึ่ง
อืมจำได้
และถัดจากนั้นน่ะก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ประตูเข้าห้องนะคะ
อืม
วันนั้นน่ะก็ดูหนังกันปกติแล้วทีนี้อ๋อมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กร้องไห้อ๋อมก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ตะโกนถามเข้ามาว่าดูน่ะละครที่ร้องไห้กันอยู่หรอทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่ก็ดูอะไรที่มันตลกตลกกันอยู่อ๋อมก็งงแล้วเสียงเด็กร้องไห้มันมาจากไหนทีนี้ด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็ด้วยความที่อยากรู้ก็เลยเดินตามเสียงนั้นไปปรากฏได้ยินเสียงหยุดอยู่ตรงบริเวณตู้เสื้อผ้าของแม่ทีนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะก็สงสัยเป็นน้องมั้งเพราะตอนนั้นก็เราก็อยู่กันครอบครัวใหญ่เนาะญาติๆก็เยอะก็คิดว่า
เออใช่ อืม
หรือน้องอะร้องไห้อยู่หน้าห้องหรือเปล่าเพราะห้องเรามันติดกันหมดเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้สนใจก็เดินกลับมาจนตอนเช้าเนี่ยก็ไปถามพี่เลี้ยงน้องว่าเมื่อคืนน่ะน้องคนนี้ร้องไห้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เราก็ถามว่าแล้วน้องอีกคนนึงร้องไห้หรือเปล่าเขาก็บอีกว่าไม่เราก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าอ้าวแล้วเราได้ยินเสียงอะไร
ก็ไม่ม โอ้ my god
นะตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เหมือนได้ยินเสียง
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ที่เริ่มได้ยิน
น่าจะมัธยมต้น
มัธยมต้นก็เด็กมาก 10 กว่าๆอายุ
น่าจะช่วงม .1 ม .2 ใช่ตอนนั้นแหละก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าอ๋อเราคงสัมผัสอะไรบางอย่างได้
อะไรบางอย่างได้แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องปัดฉิมสุดพีคที่เธอเคยเจอ
ใช่แต่ก่อนที่จะไปเรื่องปัดฉิมเนี่ยรู้สึกว่าเรามาเล่าเรื่องลี้ลับกันมันก็น่าจะแบบเล่าไปแล้วก็น่าจะมี snack อะไรที่แบบว่าเล่าไป่ทานไป
เออใช ก็ดีนะจะได้เพลินๆเล่าไปกินไปเออ
ใช่ ใช่งั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีโซโฮพิซซ่าที่อยู่บริเวณด้านหน้าเราแล้ว
วันนี้นะคะกินไปเล่าไปกับโซโฮพิซซ่านั่นเองจะบอกว่าออมเป็นแฟนคลับโซโฮพิซซ่าอยู่แล้วเนื่องจากว่าบ้านเรานะคะอยู่งามวงวานและเขามีถึง6สาขาและมีสาขาที่เดอะมอลล์งามวงวานด้วยไม่รู้เพราะอะไรแต่ก่อนเวลากินพิซซ่าเจ้าอื่นอะไรเงี้ยจะรู้สึกท้องไม่ดีท้องอืดแต่พอกินโซโฮพิซซ่าท้องไม่อืด
ท้องอืด เพราะว่าเขาเนี่ยนำเข้าแป้งจากยุโรปนะคะแล้วเขาใช้วิ่ธีการหมักถึง
ใช
48 ชั่วโมงเช่นเดียวกับการหมักขนมปัง sourdough เลยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ท้องอืดแป้งของโซโฮเนี่ยจะทำให้ย่อยง่ายมากๆอีกทั้งเนี่ยเป็นแป้งแบบสไตล์นิวยอร์กพิซซ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความใหญ่อะคือไม่มีใคร
โอ้
ใหญ่ได้ถึง 18 นิ้ว
ไม่มีใครเกินแน่นอนเธอดูจ้ะความใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการแป้งคือกรอบแล้วชิ้นใหญ่คือแบบอร่อยมากๆชีสก็คือดีมากหน้าที่ออมชอบมากสุดคือ Hawaii 5-0
ก็คือบริเวณด้านหน้า
หน้าโปรดฉันเลยค่ะออมชอบกินพิซซ่ามากเป็นชีวิตจิตใจออมสามารถกินคนเดียว1ถาดหมด
ด้านหน้าของออมนะคะก็คือที่พี่ออมชอบ Hawaii 5O อันนี้คือ 9 นิ้ว
9 นิ้วเขามีหลายไซส์
แล้วก็จะมี เพปเปอโรนี่นะคะมีหน้า The Goat อันนั้นจะเป็น 12 นิ้วจะเป็น signature ของโซโฮพิซซ่านั่นเอง
และอันนี้ทำเป็น half half ได้ด้วย
อันนี้ทำ half half ได้อันนี้คือ 15 นิ้วนะคะจะเป็นเพปเปอโรนี่แล้วก็จะเป็นหน้าเห็ดอบนะคะ
เห็ด อบ ถูกต้อง
ส่วน 2 ข้างอันนี้นะคะจะเป็นหน้าใหญ่ที่สุดก็คือ
โอ้โห
18 นิ้วขอพูดเลยว่าใครเคยเห็นพิซซ่าที่ใหญ่กว่า 18 นิ้วเอามาตบหน้าดิฉันได้ 18 นิ้วอันนี้หน้าชีสนะคะแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็คือเพปเปอโรนี่นั่นเอง
นี่คือกินกันได้ทั้งบ้านถ้ามีปาร์ตี้มีเพื่อนมานี่คือเฮฮามันแน่นอนแล้วยังมี
snack ข้างหน้า snack combo ใช่
snack combo ข้างหน้ามาให้อีกหลากหลายให้เราเลือกแบบกินกับพิซซ่าได้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแบบขนมปังกระเทียม onion นะคะแล้วก็แบบไก่อะไรเงี้ยสัพเพเหระน่ากินทุกอย่าง
โอ้ยดูดีมาก โซโฮพิซซ่าเนี่ยกินหลายครั้งแล้วไม่ผิดหวังด้วยรสชาติวัตถุดิบซอสทุกอย่างคือดีมากแล้วคือที่สำคัญคือไม่ท้องอืดเพราะแป้งเขาดีอ๋อมกิน
จริงจริง จริง ถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของอ๋อมมาจะเห็นว่าอ๋อมมากินพิซซ่าโซโฮพิซซ่าจริงๆโดยเฉพาะหน้าชีส
โซ ใช่อ๋อมชอบหน้าชีสมากอ๋อมชอบมาก
อันนี้อร่อยมากอร่อยมากๆใช่ค่ะแต่วันนี้อยากจะลองชิม The Goat ด้วยที่เป็น signature ของเขา
ใช่แล้วถ้าอยากกินก็สั่ง Delivery ได้ด้วยทุกแอปมีหมดจ้าส่งมาถึงบ้านได้เลยจ้ะ
ใช่ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแบบ Robinhood Food Panda Grab Line Man แล้วก็
LINE MAN Grab
Shopee Food ก็มีเช่นกัน
หรือในโปรโมชั่นเขาก็ไปติดตามได้ใน IG ของเขา Soho Pizza BKK นะคะ
ใช่งั้นเอาเป็นว่าระหว่างที่ออมเล่าพี่ออมกินแล้วก็พอพี่ออมจะเล่าบ้างออมขอกินเพราะตอนนี้ออมก็เริ่มรู้สึกอยากกินอะจ้ะ
ใช่ฉันอยากกินแล้ว โอเค กินน้ำโปรดของฉัน
เรื่องต่อมาเนี่ยคือสมัยบ้านเก่าเหมือนกันบ้านเก่าเนี่ยจะมีบริเวณห้องเปียโนก็คือเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของเราเนื่องจากว่าครอบครัวเราครอบครัวใหญ่6คนเนาะบางทีการนอนเบียดกันมันก็ตู้เสื้อผ้าไม่พออากงอาม่าก็เลยให้แบบห้องเปล่าๆที่เป็นห้องเปียโนเนี่ยแล้วก็ทำตู้เสื้อผ้าให้อ๋อมกับพี่ออมด้วยบริเวณโถงกลางของบ้านปกติจะชอบปิดไฟมืดอยู่แล้วเวลาที่ไม่มีคนอะไรแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะชอบไปอยู่ห้องเปียโนบ้างบางทีเพราะว่าเราก็แบบอยากไปดูทีวีของตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้แล้วจะมีทีวีเล็กๆติดอยู่ด้านบนจำได้ว่าตอนนั้นนะเดินไปสักพักหนึ่งอะได้ยินเสียงเปียโนเล่นเองเว้ยนะฉันตกใจมากฉันวิ่งเลยคือฉัน
อืมใช่ อืมจำได้เลยอืม จริงบ้านนี้ไม่รู้เลยอะ
ฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันวิ่งฉันไปแล้วคือเหมือนไม่ได้แบบเล่นเป็นเพลงนะแต่แบบกดแบบตึง feel นั้นอะหนึ่งครั้งอะแล้วฉันวิ่งออกเลยอะ
น่ากลัวมากจริงปะเนี่ย
ส่วนใหญ่จะได้มาได้ยินเป็นสัมผัสกับเสียงซะมากกว่าหรือว่า feel ที่แบบเวลาเราไปโรงแรมไหนแล้วมันแบบรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างอะไรประมาณนี้ใช่
อืม
เราก็จะมีที่หนักๆเลยที่เจอแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับอะก็คือตอนปัจฉิมนะคะก็คือตอนจบม .6
อืมใช่อันนี้พีคมาก
ตอนจบม.6 เนี่ยก็คือไปค่ายปัจฉิมที่จังหวัดระยองก็คือไปกับทั้งรุ่นเลยเนาะเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็100 กว่าคนนะคะและทีเนี้ยห้องที่เขาจัดให้อะก็คือห้องหนึ่งอะนอนทั้งหมด4คนก็จะเป็น2เตียงซึ่งปกติเวลาออมไปไหนอะออมจะชอบนอนที่แบบริมผนังกำแพงหรือว่านอนที่เบียดๆไม่
อืมกลัวคนมานอนด้วย
ชอบนอนที่ที่มันโล่งๆแบบติดโซฟาอะไรเงี้ยแต่ความบังเอิญก็คือเตียงที่มันติดกับผนังใช่ไหมมันมีกระจกอยู่ตรงปลายเท้าซึ่งก็เคยได้ยินมาว่าถ้าสมมตินอนบริเวณกระจกเนี่ยมันเหมือนอาจจะมีอะไรสะท้อนมาแล้วตื่นมาเราจะเห็นอะไรด้วยความกลัวเราก็เลยเลือกว่าโอเคงั้นเราไม่นอนเตียงที่มันติดกำแพงแล้วกันเราก็เลยมานอนเตียงที่มันติดโซฟานั่งเล่นคืนนั้นเราก็สวดมนต์อะไรเรียบร้อยตามปกติแล้วคืนวันนั้นเนี่ยหลับไปแต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะคะไม่กล้าลืมตาสิ่งแรกอะที่รู้สึกก่อนก็คือได้ยินเสียงเหมือนว่าเพื่อนอะเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ด้วยความที่เราก็ไม่กล้าลืมตาไงเราก็นอนฟังอย่างเดียวแล้วก็นอนตะแคงเอาหลังชนกับเพื่อนเนาะฟังว่าเพื่อนเข้าห้องน้ำใช่ไหมเพราะเหมือนได้ยินเสียงคนเดินเพราะว่าถ้าคนเข้าห้องน้ำปกติเราต้องได้ยินเสียงคนกดชักโครกเข้าใจใช่ปะก็รอแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนกดชักโครกแต่ได้ยินเสียงคนทำอะไรในห้องน้ำก็พยายามคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วก็นอนต่อพอนอนต่อสักพักหนึ่งอะเตียงอะมันเหมือนมีคนมาขย่มคือเหมือนมันมีคนมากระโดดอยู่บนเตียงค่อนข้างแรงเรารู้สึกได้ถึงว่าตัวเราสั่นถึงตอนนั้นก็เลยไม่คิดอะไรแล้วเราก็ไม่กล้าลืมตาคือกลัวมากๆคือกลัวมาว่าถ้าตื่นมาเห็นอะไรคือต้อง
อืม อืม
ก้าวขาไม่ออกแน่ๆแล้วก็คงอาจจะแบบช็อกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยหลับตาหลับตาแล้วก็แบบพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนตอนเช้าก็เลยถามเพื่อนโมที่นอนด้วยแกได้ยินหรือรู้สึกอะไรไหมว่าเตียงมันสั่นหรืออะไรประมาณนี้แล้วโมก็เลยบอกว่าโมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนมันมีคนอะมาขย่มเตียงอยู่ก็เข้าใจว่าเป็นเรา
ใช่กลัว
พอเช้าวันนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอีกคือต้องอยู่2คืนก็เลยอยากกลับบ้าน
จำได้ผมโทรหาแม่ด้วย
โทรหาแม่ร้องไห้คือกลัวมากอยากกลับบ้านอะไรประมาณนี้จำได้เลยอาจารย์สัญลักษณ์ที่เป็นอาจารย์ประจำชั้นม.6
อืม
ก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าอย่ากลับเลยมันเป็นปัจฉิมแล้วก็แบบอีกคืนนึงก็แบบอยู่เธออะไรประมาณนี้ทีเนี้ยอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นที่ใส่แว่นน่ะเขาก็มาพูดว่าแบบเราเจอหรออะไรเงี้ยเพราะว่าคืนแรกอ่ะเขาว่าเจอเหมือนกันคือเขาเป็นคนมีเซนส์หนัก้มากคนนี้คือเห็นเป็น้ตัวเห็นเป็นอะไรแบบนั้นอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีเซนส์แล้วอาจารย์ก็รู้สึกเหมือนกันว่าบนหัวอาจารย์มีคนเดินดังมากๆอาจารย์ก็เลยขึ้นไปชั้นบนตรงนั้นนะบนหัวอาจารย์นะคือห้องของเด็กห้องคิงที่เป็นแบบเด็กเนิร์ดเลยแล้วเขาก็หลับกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นอาจารย์ก็คงเจอเหมือนกันแต่เขาก็มาบอกว่าแบบเออไม่ต้องกลัวหรอกอะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่เรากลัวผีมากเข้าใจใช่ปะแล้วเหมือนแบบตรงโซฟาเราอะมันเป็นสีแดงๆแบบเลือดหมูแล้วมันมีรอยนิ้วมือคน5นิ้วแปะอยู่ด้วยเว้ยอันนี้คือไม่รู้ว่ามันคือผีหรือว่าผู้รับเหมาที่เขายกมาแล้วมันเป็นรอยมือตั้งแต่แรก
เออ โอ ตายแล ว แต่อะไรมันจะพอดีขนาดนั้น
แต่คือเห็นแล้วคือแบบแปะอยู่ตอนนั้นนะเห็นเช้าวันถัดมาแล้วนะวิ่งเลยกรี๊ดแล้วก็วิ่งกันออกนอกห้องกับเพื่อนทุกคนเลยกลายเป็นว่าทั้งห้องอ่ะ4คนนั้นนะกลัวกันหมดอาบน้ำก็คืออาบด้วยกันคืออาบไม่ได้แล้วนะพอคืนนั้นนะก็เลยตอนแรกกะว่าจะกลับแต่พอทุกคนเกลี้ยกล่อมว่าแบบเออคืนสุดท้ายก็เลยแบบโอเคไม่กลับก็ได้แต่ทีเนี้ยก็ได้บทสวดเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณมานะคะที่เป็นแบบผู้คุมหัวหน้าผู้คุมวิญญาณผู้คุมอะไรเงี้ยพอสวดคืนนั้นจำได้เลยแล้วก็เอาเตียงมาชิดกันแทนแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นมานอนด้วยจาก4คนก็คือนอน5คนผมก็นอนตรงกลางแล้วความน่ารักของเพื่อนผู้ชายคนนึงนะคะชื่อก้าวจำได้เลยคือออกมาไม่ได้สนิทแต่เขาสนิทกับเพื่อนที่นอนด้วยเขาว่ามานั่งเฝ้าแล้วก็เปิดทีวีเปิดไฟหมดเลยนะเขานั่งเฝ้าพวกเรา5คนจนนอนหลับแล้วเขาถึงออกไปความซวยของเขาก็คือชั้นนั้นเป็นชั้นผู้หญิงเขาแยกชั้นผู้หญิงกับชั้นผู้ชายก้าวเดินผ่านแล้วอาจารย์ธนินที่เป็นแบบอาจารย์แบบคอยตรวจอะไรเงี้ยก็เดินเจอก้าวพอดีเว้ยยังโชคดีว่าเดินเจอตรงบันไดเขาก็ถามก้าวว่าไปไหนทำไมไม่นอนก้าวก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีว่าเหมือนแบบนอนไม่หลับก็เลยลงมาเดินเล่นก็คือความโชคดีนะ
ด้วยความเนิร์ดของนางและความน่าเชื่อถือ
ใช่อาจารย์ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรนางก็คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แบบขนลุกมากๆอ่ะบางคนบอกว่าเวลาเราไปโรงแรมหรือไปที่อื่นอ่ะให้เอาเหรียญหรืออะไรเงี้ยไปวางตามมุมห้องก็คือเหมือนให้รู้ว่าเราจองที่นั้นแล้วก็ห้ามเอาเหรียญกลับก็คือพอเราเช็คเอาท์เลยแล้วก็ออกแล้วก็เอาวางเหรียญทิ้งไว้เลย หรือแม้กระทั่งสมมติเราไปโรงแรมที่เรานอนแบบคนเดียวแต่มี2เตียงก็ให้เอาของมาวางอีกเตียงนึงไว้ซะ
ก็คือเป็นเคล็ดนั่นแหละ
อันนี้บางคนบอกนะเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าปกติเวลาออกไปไหนมันจะแผ่เมตตาแต่ว่าคนที่มีเซนส์นะบอกว่าอย่าแผ่เมตตาให้สวดมนต์ปกติการที่เราแผ่เมตตาบางทีอ่ะเขาจะตามมาขอส่วนบุญเรื่อยๆเขาจะตามเรากลับมาบ้านด้วย เวลาเราขึ้นรถกลับบ้านเราก็คือพูดเลยว่าพี่ออมขึ้นรถออมขึ้นรถคนอื่นไม่ต้องขึ้นก็คือเราบอกไว้เลยว่าไม่ให้ขึ้นก็จะมีเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆของอ๋อมแต่ว่าระหว่างที่พี่ออมจะเล่านะคะขอพูดนิดนึงอันนี้คือพิซซ่าหน้าชีส
ชีสล้วนๆ
8 นิ้วคือใหญ่กว่าหน้าออกมาทุกคนคืออันนี้เป็นหน้าโปรดของอ๋อมจะบอกว่ากิน1ชิ้นก็อิ่มเขามีแบบ9นิ้ว12นิ้ว15นิ้วแล้วก็18นิ้วถ้าแบบ15นิ้วกับ18นิ้วเนี่ยเราสามารถทำ half half
ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ
หรือถ้าสมมติใครแบบโอ้ยอยู่คนเดียวคิดว่าแบบกินไม่หมดแน่เลย
สั่งเป็น slice
สั่งเป็น slice ก็คือ1ชิ้น
1ชิ้นคือเอามาสั่งเป็น slice บ่อยมากก็คือสั่งแบบ1ชิ้น2ชิ้นเขาก็มาส่งนะคะบางที่คือต้องสั่งเป็นถาดใช่ไหมอันนี้คือสั่งเป็นชิ้นได้แล้วก็เลือกหน้าได้คือมันเลิศตรงนี้ มีพลังเล่านิดนึงคือออมไม่ได้มี sense หรือเจอผีอะไรแบบนี้แบบอ๋อมนะคะก็คือจะเป็นคนที่แบบมนุษย์ปกติอะไรอย่างนี้แต่คุณพ่อก็จะบอกว่าผีก็คือเทวดานั่นแหละก็คือเทวดาที่มีทั้งร้ายและดีผีก็มีทั้งดีไม่ดีแต่ว่าคุณพ่อจะพูดเสมอว่าผีเนี่ยถ้ามาครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงอะไรเงี้ยคือนี่ไม่ใช่ผีนี่คือคนผีหรือวิญญาณเนี่ยจะมาได้แค่บางส่วนเท่านั้นในหนึ่งส่วนนั้นเช่นอาจจะมาเป็นกลิ่นเป็นเสียงหรือว่าเป็นควันอะไรเงี้ยเนี่ยคือ ถูกต้องแต่ของฉันเนี่ยจะเป็นเรื่อง sense มากกว่าคือจะบอกว่ามือออมอะด้านซ้ายคือมีกากบาทตรงมือเป็น X แบบชัดมากอยู่ตรงกลางเลยพ่อเคยทักบอกว่าอันนี้แสดงว่าเป็นคนที่มี sense แต่ไม่ใช่ sixth sense เรื่องผีออมจะมี sense ในเรื่องของเช่นแค่คิดในสมองว่าอยากเจอเพื่อนคนนี้จังไม่เจอเลยอีก2วันหรือ3วันเนี้ยเพื่อนคนนั้นจะทักมาทันทีทั้งที่ไม่ได้คุยกัน10ปี10ชาติเป็นอย่างนี้เป็นร้อยครั้งคือเป็นบ่อยมากๆไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้เพราะอะไรมันอันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากซึ่งออมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเพราะอะไรใช้วิจารณญาณแต่ออมคือเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วเรามาอยู่ในเหตุการณ์ที่เพื่อนอะเจอผีบ่อยแต่เราไม่ได้เจอตรงๆซึ่งต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ไม่มาหาเราแต่เราทำบุญให้แต่เราก็คือกลัวค่อนข้างมากแต่ว่าด้วยความที่ไม่เคยเจอก็เลยสามารถนอนคนเดียวได้คือฉันน่ะเคยเจอตอนที่ฉันบอกเธอคือเพื่อนอะไปค่ายยุวกาชาดด้วยกันก็จะมีไปเข้าค่ายที่โคราชเขาใหญ่แล้วทีนี้ก็จะมีกิจกรรมฐานฉันก็อยู่ฐานเดียวกับเขาจำได้เลยว่าเขาชื่อวุ้นตอนนั้นก็อยู่ผูกโบสีแดงแล้วก็ทำกิจกรรมตอนกลางคืนแล้วก็เหมือนแบบไปฐานหนึ่งฉันก็ไปกับเพื่อนเนี่ยที่ชื่อวุ้นแล้ววุ้นเนี่ยก็คือเหมือนโวยวายคือกำลังวิ่งอยู่แล้วเขาก็โวยวายแล้วเขาก็บอกว่าแบบใครดึงโบเขาประมาณฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ดึงโบคุณค่ะคือไม่มีใครรู้เลยว่าใครดึงโบแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยประมาณ3ครั้งแล้วสักพักวิ่งอยู่ใช่ป่ะเขาพูดอีกรอบหนึ่งว่าใครดึงโบเขาแล้วโบนั้นหายไปเลยเว้ย
จริงเหรอ
ทั้งที่มีแค่ฉันกับเขาเข้าใจใช่ป่ะ
ขนลุกอะพี่ออม
แล้วโบสีแดงคือหลุดหายไปเลยหลังจากนั้นคือวุ้นอ่ะคือกลัวมากฉันก็ขนลุกเหมือนกันเขาก็วิ่งกลับไปหาอาจารย์ใช่ป่ะที่ค่ายไม่รู้ว่าใครดึงไปแล้วมันไม่มีลมมันไม่มีอะไรเลยเว้ยแล้วฉันก็คิดในใจว่าใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆเพราะว่าเราอยู่ในป่าในเขาอ่ะบางทีเราก็
ขนลุกขาเลยอะ อืม
ไม่รู้ว่าวุ้นไปทำอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้พูดขอขมาอะไรหรือเปล่าก็เลยอาจจะโดนมาแบบมาแย่ๆมาเล่นๆอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รุนแรงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเหมือนการเตือนในความรู้สึกฉันนะเหมือนเขา
ขนลุกขามากอะอืม
อันนี้ก็คือเป็นอันที่ออมเจอแต่ออมไม่ได้เจอโดยตรงนะคือออมอยู่ในเหตุการณ์เฉยๆและอีกเหตุการณ์หนึ่งคือออมไปบึงกาฬ
อืม
แล้วออมมานอนห้องคนเดียวที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วคือหลายครั้งมากคือทำกิจวัตรเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ปะก็ได้ยินเสียงประตูเปิดแล้วประตูปิดก็เลยตะโกนว่าอ๋อมเหรอพี่อิดเหรอก็ไม่มีเสียงตอบรับก็นั่งเล่นโทรศัพท์ต่อเปิดอีกรอบนึงจริงๆคือนี่ไม่ได้เสียสติแน่นอนคือเปิดแน่นอนแล้วก็ปิด ปิดแล้วฉันก็ตะโกนบีว่าใครประมาณนี้ 2-3 รอบอันนั้นเป็นครั้งแรกนะที่ออมเจอออมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาแหย่เล่นหรือมาขอส่วนบุญหรือเปล่าแต่ถามว่าตอนนั้นออมกลัวไหมออมไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะคือออมก็เปิดเพลงคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเจออยู่แล้วแล้วก็จิตค่อนข้างแข็งอ่ะ
ออมจิตอ่อนมาก
ก็เลย ใช่ก็เลยแบบโอเคถ้ามาแต่ก็อย่ามาแบบโหดร้ายเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาแบบตกใจก็อาจจะช็อกเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคนไม่เคยเจอเลยไม่เหมือนอ๋อมที่เขาเคยได้ยินอะไรเงี้ยครั้งนั้นที่บึงกาฬน่าจะเป็นอันที่พีคสุดแหละที่เจอในรูปแบบของเสียงแต่ต้องยอมรับว่าโรงแรมนั้นค่อนข้างน่ากลัว
ถ้าพูดถึงโรงแรมนี้ขอเล่าเลยก็แล้วกันว่าในทริปมีคนเจอนะคะ
หรือมีคนเจอ
อยู่หลังกล้องแถวนี้แหละแต่ไม่ต้องเรียกเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังแทนก่อนที่จะเล่าต่อเดี๋ยวขออนุญาตกินพิซซ่าอีกหน้าหนึ่งซึ่งเป็น
ใช่ใช่ใช่
signature ของเขานะคะพิซซ่าอันนี
โอ้ยดูดีมากซ้อมหยิบเป็น
ชื่อว่า The Goat นะคะหน้าเยอะมากอันนี้มีทั้งแบบเห็ดแฮมชีสหอมมากคือมันเป็นพิซซ่าที่มันไม่เหมือนที่อื่นของพี่ออมคืออะไรคะของพี่ออม
เครื่องเยอะมาก ฉันทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะของฉันคืออะไรเปปเปอโรนี่เปปเปอโรนี่น่ากินมาก
เพปเปอโรนี่ว้าว ยอมอ้วนค่ะเพราะอร่อยจริงๆโอเคเล่าต่ออ่ะพี่ออมกินก่อนน้ำเล่าก็คือที่บึงกาฬที่พี่ออมเจอเนี่ยก็คือคนในทริปเจอเหมือนกันนะคะเรียกว่าทุกคนเข้าไปในห้องอ่ะคือห้องที่เราได้อ่ะคืออยู่ลึกสุดชั้น2แล้วด้วยความที่โรงแรมก็ค่อนข้างแบบเล็กๆเราก็ไป
ยอมอ้วน โรงแรมนั้นนะ
feel แรกที่เข้าห้องอ่ะคือรู้สึกว่าห้องทำไมมันกว้าง
หลงเหลง
ทึบๆวังเวงอ่ะพูดไม่ถูกอันนี้คือความรู้สึกอ๋อมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจตั้งแต่ที่อ๋อมมาเข้าไปในห้องนั้นแหละถ้าให้พูดตรงๆเราก็ลองเปิดหน้าต่างดูหน้าต่างก็คือมองลงไปก็คือเป็นแบบน้ำพุองค์พญานาคแต่ด้วยความที่บึงกาฬมันก็เป็นเมืองแบบเงียบๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะถามว่าใจอ่ะก็ไม่ค่อยรู้สึกสบายใจเท่าไหร่ตอนที่อยู่โรงแรมนั้นนะค่อนข้างกลัวคืนนั้นเนี่ยคนในทริปนะคะมีการส่งเสียงร้องระหว่างหลับแบบแปลกๆเข้าใจใช่ปะแล้วก็มีการปลุกกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วโชคดีก็คือปวดฉี่พอดีก็เลยแบบเขาตื่นเราก็เลยได้ไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ตื่นคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยก็รีบเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบกลับมานอนแล้วทีเนี้ยอีกคืนนึงก็เอาอีกแล้วคืนที่2ก็มีการส่งเสียงอีกแล้วก็เหมือนมีการต่อยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นพอเช้าวันนั้นที่เราจะเช็คเอาท์อ่ะเขาก็เลยบอกเราบอกว่าคือเขารู้สึกตั้งแต่คืนแรกแล้วเหมือนหางตาเห็นมีคนมายืนอยู่ปลายเท้า
อืม
เหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยคือรู้สึกได้ว่ายืนอยู่ปลายเท้าแต่ว่าไม่กล้าบอกเพราะรู้ว่าเรากลัวผีมากก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วเหมือนคืนที่สองอ่ะก็เหมือนเจอไอ้คนปลายเท้าอีกแต่เหมือนมาทำเหมือนแบบจะมาคล้ายๆผีอำเหมือนจะมาทำร้ายเหมือนจะมาลัดหรืออะไรอย่างงี้ก็เลยมีการชกต่อยกันในความรู้สึกก็น่าจะกึ่งๆกับผีอำอะไรประมาณนี้แต่เขาไม่ได้บอกเราเขามาบอกเราตอนที่เช็คเอาท์แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะไม่ไปนอนโรงแรมนั้นแล้ว
ทำร้ายเหรอ อ๋อจริงปะเนี่ย ใช่เพราะว่าฉันก็เจอเหมือนกันคือฉันคิดว่าฉันเจอนะอันนั้นอะเพื่อนๆคิดว่าใช่ไหมออมว่าใช่นะเปิดปิดประตูเนี่ยทางที่เราล็อกประตูแล้วเรียบร้อยอะออมว่าใช่นะ
ใช่ มันค่อนข้างวังเวงมากๆเนาะที่นั่น
ใช่เขาอาจจะมาทักเราหรือมาขอส่วนบุญหรือมาต้อนรับเราก็ได้มองในแง่ดีแต่ไม่รู้จะมาทางไหนอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้
ใช่ก็เป็นไปได้เหมือนกันใครมีเรื่องเล่าหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเมนไว้ได้แต่เอาเป็นว่า
คลิปนี้ออกให้พี่ออมเป็นคนตอบเมนทั้งหมดผมจะไม่อ่าน
หอมกลัว
ใช่
หรือถ้าใครแบบว่ามีวิธีแก้ว่าแบบทำยังไงบอกได้นะคะอยากได้รับฟังได้ไอเดียมากๆ
อยากได้รับฟังใช่ถูกต้องนะคะใครมีเรื่องราวแชร์อะไรก็บอกเราได้นี่คือเป็นครั้งแรกที่เรามาเล่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะแต่ทุกคนก็ request กันมากก็มาเล่าเปิดหมดว่าเราเจออะไรบ้างความมลึกกึกกึ๋ยน่ากลัวที่เราเจอพร้อมกับกินพิซซ่าไป
เขามีโปรโมชั่น2ถาดอ่ะ329
ค่ะในช่วงนี้
บาทเท่านั้น
ราคาดีมากของถาด
329 บาทคุณสามารถเลือกหน้าพิซซ่าได้2หน้าเลยนะจ๊ะคือคุ้มสุดๆ
คุ้มมากใครที่ดูเรื่องผีของเรานะคะ enjoy ไปสั่งกันเยอะๆนะคะในสาขาใกล้บ้านคุณนะคะแล้วก็ติดตามใน Facebook Instagram นะคะ Soho Pizza BKK เยอะๆนะคะ
สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบ
หวังว่าจะชอบถ้าชอบเราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกก็
ใช่
ฝากไว้นะคะ
ฝากไว้ค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปสั่งโซโฮพิซซ่าทานด้วยอร่อยจริงเนี่ยดูกินแป้งเล่นฟินมาก
อร่อยจริงอร่อยจริงค่ะทุกคนไปสั่งกันเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยังถึงตรงนี้ค่อยพูดไม่ใช่เหรอ
อะไรเขาบอกตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดี อะไร แล้วนะคะ อ๋อมจิตสัมผัสกำลังเดินลงมาทีละก้าวทีละก้าว แมนไม่ได้อ๋อมไม่ได้อีกแล้ว ในวันนี้ออมยานทิพย์และอ๋อมจิตสัมผัส จะมาเล่าเรื่องที่ทุกท่านอยากรู้และอยากฟังแน่นอนเป็นเรื่องสุดแสนจะลี้ลับที่เราเคยเจอค่ะ อีอ๋อม